ที่ไปทำการเก็บกู้ แล้วก็ดวงดีพระสยามเทวาธิราช มีจริง ในแผ่นดินไทย ไปเจอโทรศัพท์ของทหารเขมรมันตกเข้าไว้ครับ นะครับมันตกเข้าไว้ พอไปใส่แบตแล้วนะครับนี่ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพอเปิดดูนะครับโอ้โหมันถ่ายคลิปเข้าไว้เต็มเลย มันถ่ายคลิปเข้าไว้เต็มเลย เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะ ว่า ทหารเขมรลอบวางกับระเบิด ไอ้ฮุนเซนนอนตีนก่ายหน้าผากสองข้างเลยครับ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตนอนตีนก่ายหน้าผากครั้งแรกตอนนี้มันก็นอนตีนก่ายหน้าผากอยู่ข้างเดียวนะครับ ไม่ใช่มือก่ายหน้าผากนะครับ แต่พอ ไปเจอหลักฐานโทรศัพท์เนี่ยนะครับ มันเช็คได้ครับโทรศัพท์เนี้ย มึงเปิดเบอร์ที่ไหนเปิดเบอร์ที่ประเทศกัมพูชาใครเป็นเจ้าของนะครับ เดิมใช้อยู่ที่ไหนใช้อยู่ในประเทศกัมพูชาติดต่อทหารคนไหนอะไรอย่างไงนะครับ อันเนี้ย เป็นพยานหลักฐานชัดเจนว่าหนึ่งละเมิดสัญญา ออตตาวา มันรับเงินจากต่างชาติมาปีละเป็นพันล้าน เพื่อเก็บกู้ นะครับตอนที่สัญญาออตตาวาบอกว่าห้าม มีกับระเบิดแต่เนี่ย มันเป็นพยานหลักฐานชัดเจนว่ากัมพูชาเนี่ย รุกรานเรา ใช้อาวุธกับเรา จนทหารเราต้องเสียชีวิต ต้องขาขาดโอ้นี่เป็นพยานหลักฐานชัดเจนครับ นะฮะเป็นพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ ผมเองเนี่ย จากใจเลยนะ ผมอยากให้เขมรเนี่ยกลางๆแล้วก็มีเรื่องกันอีกสักทีนะครับ คราวนี้ มันจะได้ตียึดไปยาวๆไปเลยนะครับ ไม่ได้เอาแค่นั้นนะครับตียึดไปยาวๆเลยแต่ถ้าเป็นตัวผมเองนะ อยากให้ทางทหารเนี่ยตียึดออกไปไกลๆเลยนะครับ พอมีข่าวว่าทางกองทัพภาคที่2จะทำการรื้อ นะครับซากปรักหักพัง ซากปรักหักพัง ปกติไอ้ฮุนเซนนี่มันจะต้องออกมาโพสต์มาเครียดแล้ว นะครับ ก็มันเขตแผ่นดินไทย มึงเข้ามาลุกลานมึงมาสร้างบ้านเรือน นะครับพอเจ้าของเขามาทวงคืน ไอ้ซากปรักหักพังเขาก็ต้องเก็บนะครับถ้าเป็นผมนะ ผมจุดไฟเผาแม่นไปหมดแล้วครับ นะครับ มันเศษไม้เศษอะไรทั้งนั้นนะครับ เคลียร์เลยครับไม่นั้นก็เอารถแทรกเตอร์ไถมันไปเลยครับมันเขตเรานะครับ มึงไม่พอใจมึงก็เปิดมานะครับเปิดมามึงไม่พอใจมึงก็เปิดมา เปิดมากูจะได้บอมให้ เด็ดสรตีไปนะครับ ท่านแม่ทัพภาค2ทำไปเลยครับ จะไปรื้อ ไอ้ ซากปรักหักพังเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้านั่น ไม่รู้ใครแอบเผาก็ไม่รู้นะครับเผาไปก่อนนะครับ เหลือแต่เศษซากเศษถ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอารถไถไปเคลียร์อีกทีนะ เอารถแทรกเตอร์ไปเคลียร์อีกที เล่นไก่พวกเคี้ยนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละ นะฮะมันเขตบ้านเราไม่พอใจนะมึงเปิดมา เปิดมาเลย นะครับ ระหว่างที่กำลังรื้อนะก็เปิดมาเลย นะฮะเปิดมาเลย <laughs> เปิดมาเลยนะครับ จะได้กระทืบให้จมตีนไปเลยเที่ยวนี้ เราเปิดก่อนไม่ได้ครับ เราเปิดก่อนไม่ได้ เปิดก่อนเราเสียเลยเดี๋ยวต่างชาติจะมองว่าเราไปรังแกเขานะครับเพราะไปดันไปตกลงกับเขาแล้วว่าหยุดยิงเมื่อวันที่28นะครับ นะฮะ โอ้โห ไอ้หน่วย BSQ กองอารักขาฮุนเซนใช่ไหมฮะ โอ้โห action ขู่ทหารไทยน่าดูเลยนะ ออกคลิปโปรโมทมา แสดง แม่ถ้าเปรียบเทียบ ขอโทษนะ เหมือนกับไอ้นั่นครับ เหมือนกับ ฉากถ่ายหนังของฉลองภักดีวิจิตรนะครับ ไอ้จาพนมเนี่ยเก่งกว่ามึงอีก ไอ้ BSQ มาฝึกกับไอ้จาพนมนี่โดดตีลังกากลางอากาศได้นะครับ โอ้ยแต่งตัวฮุนเซนหมดหลายตังค์นะครับนะแต่งตัวลูกน้องให้ทันสมัยหน่อยนะครับทำจากจากจากครับโดดตีลังกานะครับ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม ดูแล้วทุเรศ นะครับดูแล้วทุเรศนะครับดูแล้วทุเรศนะครับ ดูแล้วไอ้เหี้ยเอาฉาก ระเบิดภูเขาเผากระท่อมและไอ้หน่วย BSQ นี่นะครับ ไปฝึกที่ไหนเขาก็ท้อใจนะครับ มาฝึกที่ไทยทหารไทยก็ปวดหัวนะครับมันไม่มีระเบียบวินัย ไปฝึกที่ฟิลิปปินส์ไปฝึกที่มาเลอินโดพยายามให้เป็นหน่วยที่มีมาตรฐานนะครับไปที่ไหนก็แย่นะครับ โอ้ยทำเป็น จะมา act โชว์ไงจะมา act โชว์นะครับมาเนี่ย เขาทำอย่างนั้นดีครับไอ้ทหารเขมรนะไอ้เหตุการณ์อะตอมผมเรียกเหตุการณ์คุณอะตอมแล้วกันนะครับ ทูต ต่างประเทศเขาจะได้รู้ว่าโอ้สันดานทหารเขมรเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่มีระเบียบวินัยนะครับแล้วก็ ทหารไทยควบคุมสติได้ดีมากนะครับควบคุมสติได้ดีมากนะครับ ถ้าผู้ชายกับผู้ชายมันดันกันนะครับ เดี๋ยวเราเก็บอารมณ์ไม่อยู่อย่างเงี้ยไปกระแทกคางมันเข้าไปต่อยไม่ได้นะครับ นะฮะ เราผู้หญิงเข้าไปน้องอะตอมเข้าไปนะไปเถียงกับมันอะไรกับมันไปชี้เนี่ยนะมันหมดสภาพเลยผู้ชายไปเถียงกับผู้หญิงเนี่ยนะครับ มันก็ทำกลางครับมันทำกลางไปแค่นั้นเองท่านดูในภาพข่าวนะครับมันมีคณะทหารคณะทูตทหาร เข้าไปข้างหลังมันเข้าไปเป็น 20-30 คนแหละ นะครับ ไอ้ BSQ นี่ หน่วย BSQ ก็ถือว่า เป็นหน่วยที่มีเขาคิดว่าเก่งที่สุดในกัมพูชาเก่งที่สุดในเขมรแล้วครับนะครับ ก็ถ้าใคร ปลดประจำการมาก็แสดงเป็นตัวประกอบหนังไทยของคุณฉลองภักดีวิจิตรได้นะมาเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องมาฝึก BSQ นี่ต้องมาฝึกกับจาพนมนะครับจาพนมโดดตีลังกาโดดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ได้ค่าตัวลูกนะถ้าหนูออกจากทหารปลดประจำการฮุนเซนไล่ออกต่อไปก็มาฝึกเป็นตัวประกอบ <laughs> เป็นตัวประกอบหนังไทยได้นะครับ <laughs> ถ้ามันฝึกของเรานี่นะ เขาเป็นที่ยอมรับทั่วโลกนะทหารไทยฝึกเนี่ยนะครับ หน่วยซิลเนี่ยนะครับหน่วยซิลนะครับ โอ้โหหลักสูตรโหดมากนะครับแม้แต่ กองทัพบก กองทัพอากาศกองทัพเรืออะไรที่มันจะนั่นเนี่ย ยังไม่ค่อยกล้าเข้าไปฝึกนะครับกว่าจะผ่านเข้าไปฝึกนะครับ ผมไม่ได้ไปดูถูก ไอ้หน่วย BSQ อะไรครับเขาก็ทำหน้าที่เขานะครับ การฝึกซ้อมอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับแต่ว่า ผมดูไอ้ท่าที่โดดข้าม กำแพงไฟแล้ว ทำเป็นเตะโชว์จากจากจากเอาปืนตีตรงนั้นด้ามปืนตีถ้ามันไปตีอย่างนั้นก็ด้ามปืนหักไปแล้วครับนะครับด้ามปืนหักแล้วนะฮะ มา เราไม่ได้ไปดูถูกทหารเขาแล้วครับมาเนี่ยนะครับไม่ได้ไปบูลลี่แล้วครับนี่มีเขมรมา คอมเมนต์ในช่องดำบอกว่าอย่าไปบูลลี่ทหารเขานะครับปะโถไอ้ห่า มึง แม่กูก็ว่าปัญญานิ่มว่ะ นะครับ มึงจะมาปะทะอะไรมึงฝึก ในการอารักขาฮุนเซน มึงฝึกที่จะปฏิบัติการ ในเมือง แต่ในสถานการณ์ในการรบในการปะทะเนี่ย มันเป็นพื้นที่ป่าเขา เป็นพื้นที่ที่เป็นหน้าผา ถ้าจะมาโชว์นะ มึงทำแบบหนังจีนนินจาดีกว่านะครับโยนตะขอมาวืดแล้วก็ดึงข้อมาบึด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 ขึ้นมานะครับ เหมือนตรงภูมะเขือเนี่ย ไอ้บันไดก็โดนบอมไปแล้วพังไปแล้วนะครับ แล้วก็มึงไปสู้กับเครื่องบินรบ ที่มัน ลูกแตกมา ก่อนเสียง นะครับ กูก็ไม่รู้ จะมาโชว์ทำไมนะฮะ ก็ถ้าดูแล้วมันก็เหมือนกับ อะไรนะ ดูหนังไทยก็แล้วกันดูหนังไทยอ่ะหนูเอาหนังไทยไปดูนะครับดูหนังไทยไปดูนะครับเหมือนกับฉากในหนังอะนะครับเอามาโชว์ มันไม่ใช่ ถ้าจะเอามาโชว์เนี่ยมึงต้องเอาเครื่องบินรบมึงมาโชว์นะก็ ไปเอาช่างซ่อมก่อนนะครับไปเอาช่างซ่อมก่อน ช่างซ่อมเครื่องบินรบนะฮะที่ว่า ภาพหลุดออกมาว่าอยู่กลางทุ่งนานะครับติดจะต้องเอาแบตเตอรี่มาพ่วงแล้วก็ นะฮะเอาแบตเตอรี่มาพ่วงเนี่ยนะฮะมา เดี๋ยวนี้มันสู้กันด้วยเครื่องบินรบแล้วลูก นะ พูดง่ายๆมีแต่แพ้กับแพ้มีแต่แพ้กับแพ้แล้วนะครับ หาช่าง <laughs> ก็ บินขึ้นแล้วแม่นจะตกเอาทีครับมาเนี่ยนะฮะ เครื่องบินในเขมรมันจะมีทันสมัยก็เครื่องบินส่วนตัวของฮุนเซนนะฮะ เครื่องบินส่วนตัวของฮุนเซนนะฮะ สถานการณ์ ที่เรายึดดินแดนคืนได้เนี่ย ผมบอก เรียนกับท่านว่านะ เพราะบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ ไม่นั้นทหารไม่กล้าอย่างนี้หรอครับ ไม่นั้นทหารไม่กล้าหรอครับ นี่ทหารทำผมก็ถึงบอกไปตั้งแต่ ก่อนปะทะแล้วว่าทหารพระราชา พระองค์ท่านสนพระทัยเหตุการณ์บ้านเมือง สดับตรับฟังข่าวนะครับ เริ่มตั้งแต่ ให้องคมนตรี ตัวแทนพระองค์ไปเยี่ยม นะครับ ไปบอกกับแม่ทัพภาคที่2นะครับพูดภาษาชาวบ้านว่า คุณทำไปเพื่อผืนแผ่นดินไทยไม่ต้องกลัวนะครับแม่ทัพภาค2เลย ไม่สนใจอะไรแล้วครับ ลุยเป็น รถแท็กเตอร์เลยนะครับ บารมีของพระองค์ท่านครับ เราถึงได้แผ่นดินไทยที่เราสูญเสียไป ทั้ง 11 จุดกลับคืนมาเหลือจุดเดียวที่ยังไปไม่ถึงคือที่ปราสาทตาควาย นะครับ แล้วก็ ข่าวว่า นะครับข่าวว่า พระองค์ท่าน จะพระราชทานเหรียญ นะครับ เหรียญกล้าหาญให้กับ พี่น้องตำรวจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในการศึกครั้งนี้นะครับรวมถึง พี่น้องตำรวจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนื่องจากมีจำนวนเยอะนะครับกำลังสำรวจรายชื่ออยู่นะครับ